อิทธิพลของสื่อโฆษณาในการตัดสินใจเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ โฆษณาหมายถึงการกระทำไม่ว่าวิธีใดๆ เพื่อให้ผู้บริโภคเห็นหรือรับทราบข้อความเพื่อประโยชน์ในการค้า สื่อโฆษณาคือเครื่องมือที่มีหน้าที่นำพาข่าวสารที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคได้รับรู้และเกิดความต้องการในสินค้า สื่อโฆษณาที่นิยมใช้โดยทั่วไป เช่น หนังสือพิมพ์ ทีวี หรือทางสื่อออนไลน์ เป็นต้น เนื่องจากเป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มบริโภคได้มาก ตัวอย่างผลิตภัณฑ์สุขภาพ ผลิตภัณฑ์อาหาร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่มในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆ เช่น ชาเขียวหรือซุปไก่สกัด เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ยา ได้แก่ ยารักษาโรคชนิดต่างๆ ทั้งที่เป็นแผนปัจจุบันและยาแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เช่น ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า สบู่ โลชั่น ยาสระผม น้ำหอม ยาสีฟัน ผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน เช่น ผลิตภัณฑ์ซักผ้า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำ ผลิตภัณฑ์ป้องกันและกำจัดแมลง ผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ เช่น ถุงยางอนามัย คอนแทคเลนส์ เข็มฉีดยา หรือเก้าอี้นวดไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์วัตถุเสพติด เช่น ยานอนหลับ ยาลดความอ้วน สารเสพติดที่มีการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ เช่น มอร์ฟีน และฝิ่น การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ 1. อิทธิพลของสื่อโฆษณาในการตัดสินใจเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในหัวข้อต่อไปนี้ การวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่เกินความเป็นจริง เช่น โฆษณาอวดอ้างสรรพคุณที่เกินความเป็นจริง ตัวอย่างโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินความจริง กางเกงในตาลิงถือลูกท้อใส่ยาวนานยานถึงตาตุ่ม ตัวอย่างต่อไป ยาสีฟันสมายมีส่วนผสมของสารขัดฟันขาวใช้แล้วฟันขาวยันเหงือก ตัวอย่างโฆษณาวิธีการใช้การบริโภคที่สะดวกง่ายเกินความเป็นจริงเช่น ผงซักฟอกฟิปเพียงแค่แช่ผ้าไว้15นาทีไม่ต้องขยี้แค่เอาปากเป่าก็สะอาดเหมือนได้ผ้าใหม่ ตัวอย่างโฆษณาสรรพคุณของยาว่ากินแล้วสามารถรักษาโรคได้หลายชนิด ยารักษาโรคได้108อย่างเป็นยาอายุวัฒนะ ตัวอย่างโฆษณาที่กำหนดระยะเวลาในการได้รับผลในการใช้เกินความเป็นจริงเช่น เซรั่มหางจิ้งจกสำรวจจากผู้ใช้กว่า30คนว่าใช้แล้วจุดด่างดำจางหายภายใน2วัน ตรวจสอบข้อเท็จจริงของสื่อโฆษณา สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ผู้บริโภคต้องศึกษาเงื่อนไขรายละเอียดอื่นๆของอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อาจไม่ได้ระบุไว้ในโฆษณาเนื่องจากโฆษณาอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพส่วนใหญ่จะเสนอแต่ข้อดีและเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคส่วนข้อเสียจะไม่กล่าวถึง ข้อ 2 ยึดถือหลักความเป็นจริงพิจารณาข้อความจากการโฆษณาว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ใช่ในชีวิตจริง 3. ตรวจดูฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ละเอียด ต่อไปเป็นตัวอย่างของฉลากที่กำกับบนผลิตภัณฑ์อาหารจะมีส่วนประกอบดังนี้ 1. ชื่อของสินค้า 2. ส่วนประกอบสำคัญ 3. วิธีใช้และการเก็บรักษา 4. ขนาดปริมาณน้ำหนักของสินค้า 5. คำเตือนข้อห้ามหรือข้อควรระวังในการใช้ 6. วันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุ 7. ราคาสินค้า 8. ข้อมูลโภชนาการ และ 9. เครื่องหมายของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นั่นเอง หลักในการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ อาหารที่นำมารับประทานควรเลือกที่มีคุณค่าถูกต้องตามหลักโภชนาการ เพื่อให้ได้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและเกิดความปลอดภัยในการบริโภค การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ต่างๆ เนื้อหมูควรเลือกที่มีสีชมพู ไม่มีกลิ่นเหม็น มันหมูควรมีสีขาว หนังบางเกลี้ยง ไม่มีขนติด เนื้อวัวควรเลือกที่มีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็น มันของเนื้อวัวควรมีสีเหลือง ไก่หรือเป็ดควรเลือกที่มีเนื้อแน่น หนังไม่ย่น เนื้อมีสีขาวอมชมพู ไม่มีกลิ่นเหม็น ปลาควรเลือกที่มีเหงือกสีแดงสด ตาใส เกล็ดติดกับหนังแน่น เนื้อปลาแข็ง ไม่ยุ่ย การเลือกซื้อผักและผลไม้ ควรเลือกซื้อตามฤดูกาลเพื่อให้ได้ผักและผลไม้ที่มีคุณภาพ ราคาถูก และต้องเลือกที่สด สะอาด และปลอดสารพิษ การเลือกซื้ออาหารประเภทปิ้งย่าง ควรเลือกดูจากภาชนะที่ใส่อาหารต้องสะอาด อาหารที่ปิ้งควรสุกพอดี ไม่ให้ไหม้เกรียมจนเกินไป อาหารที่นำมาปิ้งย่างต้องสดใหม่สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น เตาปิ้งย่างจะต้องไม่มีคราบดำๆติดอยู่ การเลือกอาหารประเภททอด ควรเลือกซื้อที่ไม่มีคราบน้ำมันหรือรอยไหม้ อาหารสุกทั่วถึงกัน และสังเกตน้ำมันที่ใช้ทอด ถ้าน้ำมันมีสีดำไม่ควรซื้อ การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพ ผลิตภัณฑ์จากนม ภาชนะบรรจุต้องอยู่ในสภาพปกติ เช่น กล่องนมต้องไม่บวม โป่งพองหรือฉีกขาด ขวดนมต้องสะอาด ฝาปิดมิดชิด และศึกษาฉลากข้างกล่องหรือข้างขวดด้วยนะคะ อาหารกระป๋อง ควรเลือกอาหารกระป๋องที่อยู่ในสภาพปกติ ไม่บวมหรือบุบ และไม่มีสนิมเกาะ ควรศึกษาฉลากข้างอาหารกระป๋องด้วย น้ำบรรจุขวด ภาชนะบรรจุหรือขวดอาจเป็นขวดแก้วหรือขวดพลาสติก ซึ่งต้องสะอาด ขวดไม่รั่วซึม ฝาต้องปิดสนิท ลักษณะของน้ำต้องสะอาด ไม่มีตะกอน ไม่มีสี และไม่มีกลิ่น เครื่องสำอางทั่วไป ควรเลือกซื้อจากร้านที่มีแหล่งผลิตที่แน่นอน ภาชนะบรรจุต้องอยู่ในสภาพดี ไม่ชำรุด และควรดูฉลากข้างผลิตภัณฑ์ในเครื่องสำอางชนิดนั้นๆด้วย